ไปดูความคืบหน้ากันบ้างคุณผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้เรารายงานข่าวนะคะว่ามีไฟไหม้ที่ห้างสรรพสินค้าเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ตรงสาขาปิ่นเกล้าก็ก่อให้เกิดความกังวลแล้วค่ะว่าอาคารทั่วไปที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนในส่วนของโครงสร้างเองหลักแข็งแรงหรือเปล่านะคะปรากฏว่าตอนนี้ที่ทางกรุงเทพมหานครเขาก็เลยเตรียมการเลยจะไปตรวจสอบพื้นที่ที่เป็นอาคารนะคะกว่าหมื่นแห่งไม่ใช่แค่อาคารอย่างเดียวแต่ว่ารวมไปถึงป้ายต่างๆที่ถูกยกขึ้นจากพื้นดินด้วย
ครับ ครับก็ถือว่าต้องเคร่งครัดกันมากขึ้นนะครับในการตรวจสอบนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับโดยทางผู้ว่ากทมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือต้องลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบอาคารในพื้นที่กทมทุกอาคารโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าโรงภาพยนตร์รวมถึงสถานที่นะครับที่มีประชาชนอยู่จำนวนมากคือทุกแห่งทุกตึกนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินโดยทางสำนักงานโยธากทมนะครับเขาก็มีการจัดทำแผนการตรวจสอบระบบความปลอดภัยในอาคารก็จะดำเนินการตรวจสอบนะครับอาคารในพื้นที่กรุงเทพทั้งหมด 11,300 อาคารหลังจากที่อาคารก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีการเปิดใช้อาคารนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการตรวจสอบความต่อเนื่องของระบบความปลอดภัยของอาคารนะครับก็ต้องไปดูนะครับว่ามีความพร้อมต่อการใช้งานมากน้อยแค่ไหนโดยอาคารที่เขาจะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยเขาแบ่งเป็น 9 ประเภทหลักๆนะครับก็มีอาคารสูงมีอาคารขนาดใหญ่พิเศษมีอาคารชุมนุมคนนะครับรวมถึงโรงมหรสพก็รวมถึงห้างสรรพสินค้านะครับโรงภาพยนตร์ต่างๆมีโรงแรมนะครับที่มีห้องพักตั้งแต่ 80 ห้องขึ้นไปรวมถึงสถานบริการนะครับพื้นที่ตั้งแต่ 200 ตารางเมตรขึ้นไป อาคารชุดหรืออาคารอยู่อาศัยรวมพื้นที่ตั้งแต่ 2,000 ตารางเมตรขึ้นไป อาคารโรงงานนะครับความสูงมากกว่า 1 ชั้นพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 5,000 ตารางเมตรขึ้นไปนอกจากนี้ก็มีป้ายนะครับรวมถึงป้ายเนี่ยที่ตั้งจากพื้นดินตั้งแต่ 15 เมตรขึ้นไปหรือว่ามีพื้นที่ตั้งแต่ 50 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะรวมไปถึงป้ายที่ติดนะครับหรือว่าตั้งอยู่บนหลังคาบนดาดฟ้าของอาคารด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการนะครับในการเตรียมพร้อมที่จะออกไปตรวจสอบนะครับทุกจุดทั่วกรุงเทพครับ
ค่ะมีอาคาร 9 ประเภทด้วยกันนะคะซึ่งแนวทางในการตรวจสอบเนี่ยเขาวางไว้ 4 กลุ่มหลักๆก็ด้วยกันก็คือว่าต้องไปดูความมั่นคงแข็งแรงของอาคารระบบอุปกรณ์ประกอบอาคารสมรรถนะของระบบและอุปกรณ์ต่างๆนะคะรวมไปถึงการตรวจสอบระบบบริหารจัดการความปลอดภัยในอาคารด้วยเพราะว่าที่เราเห็นพื้นที่อย่างในกรุงเทพมหานครนี่เป็นอาคารสูงนะคะ 10,000 กว่าแห่งเรื่องของความปลอดภัยนี่ก็ต้องมาสำคัญเป็นอันดับหนึ่งแล้วค่ะ